วันที่เราปลื้มกันทุกบุญไหมจ๊ะ
ปลื้มครับ
ใครปลื้มขอให้รวยจ้า
สาธุ
ยิ่งปลื้มยิ่งรวยจ้า
สาธุ
เมื่อกี้นี่มี คณะหนึ่งมาอาราธนาให้ หลวงพ่ออยู่มีชีวิตเป็นอมตะนะ
สาธุ
บอกรับอาราธนาไปเรียบร้อยแล้วนะ
สาธุ
แต่ก็ต้องอมตะไปด้วยกันนะจ๊ะ
สาธุ
พระเชงท่านก็บอกท่านก็จะถวายน้ำหมัก เพื่อชีวิตเป็นอมตะ
สาธุ
โอ้แข็งแรงไปด้วยกันนะจ๊ะ
สาธุ
วันนี้มีบุญพิเศษสองบุญนะจ๊ะ คือ ขอเรียนเชิญผู้นำบุญผู้นำรถ ร่วมประชุมนะจ๊ะ เตรียมความพร้อมในการเชิญชวน ผู้มีบุญมาร่วมงานบุญวันคุ้มครองโลก ในวันนี้ เวลา 16.30 น. ถึง 17.30 น. นะจ๊ะ ณ ห้องแก้วสารพัดนึก ที่ตรงนี้นะจ๊ะ เพราะว่าวันนั้นเราจะต้อง มา เอาบุญใหญ่กับเนื้อนาบุญที่มาจาก 30,000 กว่าวัดทั่วประเทศ
ครับ
แล้วก็ นอกประเทศก็มีนะจ๊ะ
ครับ
เรามาเอาบุญนี้กันเนาะ แล้วก็อีกหลายๆบุญ ในวันคุ้มครองโลก แล้วก็ อันที่สองก็ ขอเรียนเชิญสาธุชนผู้มีบุญ รับบุญจัดเตรียมโต๊ะฉันภัตตาหาร เพื่อรองรับคณะพระสังฆาธิการในงานบุญวันคุ้มครองโลก ในวันนี้นะจ๊ะ คือเชิญทุกท่านที่ สะดวกเลยนะจ๊ะ ไม่ติดภาระอะไร
ครับ
ติดงานที่ไหนก็ให้มารับบุญจัดเตรียมโต๊ะฉันภัตตาหาร จริงหลวงพ่ออยากให้ทุกท่านนะได้มีโอกาสได้มา รับบุญจัดเตรียมโต๊ะฉันภัตตาหารเนี่ยจ๊ะ
ครับ
คือจะได้เชื่อมสายบุญกับ เนื้อนาบุญทุกๆโต๊ะเลย
สาธุ
นี่นะจ๊ะ เวลาเดียวกันจะ 16.30 น. ถึง 18.00 น. ณ มหารัตนวิหารคต 1 และ 32 ฝั่งทิศใต้นะจ๊ะ
ครับ
ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวหัวหน้าชั้นจะเป็นผู้ชี้แจงให้ทุกท่านได้รับทราบนะจ๊ะ
ครับ
วันนี้หลวงพ่อขออนุโมทนาสาธุการและขออำนวยพร ให้ลูกทุกคนนั่งพระเพียบ หลับตา พนมมือขึ้นพร้อมๆกัน รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7อย่างสบายๆนะจ๊ะ ทำใจให้ใสๆให้ใจละเอียดละเอียด ขออนุภาพแห่งมหาทานบารมีนี้ จงติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติ ให้ลูกทุกคนยังมีแต่ความสุขความเจริญ คิดอะไรในสิ่งที่ดีขอให้สมความปรารถนา ให้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระธรรมกาย มีมหาสมบัติจักรพรรดิมากมาย ติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทิน
สา ธุ
บูชาพระพร้อมๆกันนะจ๊ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อและคณะสงฆ์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขอให้ลูกทุกคนยังมีแต่ความสุขความเจริญ คิดอะไรในสิ่งที่ดีขอสมความปรารถนา ให้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระธรรมกาย มีมหาสมบัติจักรพรรดิมากมาย ติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทิน
สา ธุ
กลับไปรวยเยอะๆจ้า
สาธุ
ยิ่งปลื้มยิ่งรวยจ้า
สา ธุ
เราจะลืมเอาบุญไปฝากทุกๆคนที่บ้านด้วยนะจ๊ะ
สาธุ